เออ อ้ายเขย กินข้าวแล้วบ่
บ่แล้ว บ่ทันกินละ บ่ทันได้มีหยังดอก จักหน่อยพุ้นละ เออ มานี่ดู มานี่ดู มาเฮาถามดู อัน เอื้อยตัวว่าจังได๋ก่อน ลาวสิไปจักมื้อ ลาวบอกตัวว่าจังได๋
ลาวว่าลาวสิไป 4-5 มื้อพุ้นน่ะ
โอ้ ไป 4-5 มื้อ แล้วตัวมาเฮ็ดหยังบาดเนี่ย เขาให้ตัวมาเฮ็ดหยัง
ลาวสั่งไว้ว่าให้มาเบิ่งบ้านเบิ่งเฮือน ซักเสื้อซักผ้า ล้างถ้วยล้างบ่วง เบิ่งแนวอยู่แนวกินให้เจ้าว่าซั่น
จังซั่นบ่ มันก็บ่ยากเด้ล่ะ เฮาอยู่นี่ก็ได้ กินหยังก็ได้ เออ
ทั้งที่นอนหมองมุ้งน่ะ ตื่นขึ้นมาน่ะ กอดกันเฮ็ดอ้อมป้อมอยู่ จักหยังเป็นหยัง เก็บเมี้ยนก็บ่เป็นเจ้าน่ะ
โอ้ย ก็ว่าไปเนาะ มันก็อยู่คือเก่ามันนั่นล่ะ
มื้อแลงน่ะ ข้อยก็สิได้นอนนี่เด้
เอ้า มึงสิมานอนพี้จั่งใด๋บาดนี้ ฮะ บ่ได้บอกมึง
เอ้ย ข้อยสั่งไว้เนาะ
เอา หาว่าไปเนาะ
ให้ข้อยน่ะควบคุมความประพฤติของเจ้าเด้บัดเนี่ย
เอา
ไปไสมาไสข้อยต้องฮู้ ต้องโทรบอกลาว เข้าใจบ่
โอ้ย ก็ว่าไปเนาะ มึงสินอนไสบัดนี้ เอา มึงสิอยู่จั่งใด เอา มึงสินอนไส
ก็นอนห้องลาวนั่นล่ะ
เอา ห้องลาวน่ะมันห้องนอนกูเด้
กะจักแล้ว ลาวว่าจังซั่นเนาะ มื้อแลงก็สิได้นอนนี่ตั๊ว
เอา มึงสิมานอนพี้จั่งใดบาดนี้ กูสิอยู่จั่งใดล่ะ กูสิเฮ็ดจั่งใด ฮะ
อ้าว เจ้าเคยเฮ็ดกับเอื้อยข้อยจั่งใด เจ้าก็เฮ็ดกับข้อยจั่งซั่นตั๊ว มันสิไปยากอีหยัง
เคยเฮ็ดกับเอื้อยมึงจั่งใด ก็เฮ็ดกับมึงจั่งซั่น
เออ
วันแม่ปีนี้อยากบอกอะไรแม่คะ
ในวันที่ย่ำแย่ก็ยังมีแม่ให้ขอตังค์
เว้าเรื่องเงินน่ะ ฮ้องอยู่คืออึ่งนี่ล่ะ อึดๆ อยากๆ อึดๆ อยากๆ อึดๆ อยากๆ
ทำนาก็หวังสิได้ข้าว จีบเจ้าก็หวังสิได้ใจ
ในนายังมีข้าวเต้า ในใจเจ้าไม่มีอ้ายเลยเหรอ
ถ้าเอ็งมองข้าว่าหัวข้าล้าสมัย สุดที่เอ็งทนได้ ตามใจเอ็งเถิดแก้วตา
บางทีกูก็โพสต์ไป กูยังไม่รู้เลยว่ากูด่าใคร แล้วบางคนมันรู้ได้ไงว่ากูด่ามัน
เว้าพื้นคนละตาตีตาสวด เฮ้ย มักแท้ๆ มักเว้าพื้นคนนี่ เว้าเป็นตามีแฮงตับมีแฮงปอด เว้าแล้วโอ้ย เพิ่นมักแฮง ผู้ลางคนเว้าจนเอ็นคอขึ้น เว้ามันบ่ผิดดอก เว้าพื้นคนนั่น ว่าแต่ให้เขาได้ยิน